ตอนที่ 7 อวสานของเที่ยวหนึ่ง จาก ทุ่งพลายงามอีกครั้งในหนังสือชุดทุ่งโล่งและดงทึบเล่มที่หนึ่ง บทประพันธ์ของน้อยอินทนนท์ เก้งตัวนั้นเป็นอาหารค่ำอันโอชะของพวกเราสนอกเกิดความคิดดีเอาศีรษะของมันเผาไฟแล้วพาเอาสมองทอดจิ้มซอสศรีราชาชวนคุณประสิทธิ์ลองสั่นหัวใหม่เชิญคุณมาริสาสั่นศีรษะใหม่ หันไปยังมาดามโกวันปัญจรัตน์ก็ใหม่ ประหยัดคุณโชติในใช้ไม่มีใครสมัครทั้งนั้น อวสานจึงตกลงมาถึงข้าพเจ้าผู้ไม่เคยปฏิเสธในการทดลองอะไรที่แปลกและใหม่ เว้นไว้แต่กรณีที่จะขัดใจกับผู้ปกครองทางบ้านทุกคน ความมั่นใจของสนอในเรื่องอวสานของกวางตัวนั้นและภาพของชีวิตป่าหนองกลางเป็นที่สนใจของพวกเราหลายคน จึงได้ตกลงกันว่าในวันรุ่งขึ้นจะให้ฟัง ออกตามรอยเลือดเพื่อรู้ดีรู้ชั่วไปทีเดียวและถ้ามีเวลาพอก็จะได้หาห้างให้พวกเรานั่งเพื่อดูหรือยิงสัตว์ที่จะเข้าแล้วแต่เวลากรณีและโอกาสจะให้ ฉะนั้นเองภายหลังที่ได้หลับนอนพักผ่อนคืนนั้นเป็นอย่างดีมีกำลังและไม่มีกำลังไปตามๆกันแล้วรุ่งขึ้นแต่เช้าจัดแจงหุงข้าวทำเสบียงไปส่งพวกนั่งห้างเขาเจ้าและเตรียมติดตัวไปแลนด์โรเวอร์อันทรหดในมือซึ่งแน่เหลือเกินของคุณประสิทธิ์ก็บึกไปถึงปลายทางบนฝั่งเขาเจ้าภายในเวลาไม่กี่นาที อย่างไรก็ดี ความเข้าใจผิดในการจัดห้างซึ่งบังเอิญสั่งกันไว้คนละแห่งและระยะทางที่ต้องเดินต่อไปยังหนองตะเพชรเป็นเหตุให้ต้องจัดขบวนใหม่แบ่งกำลังกันออกไปเป็นสองส่วนคุณประสิทธิ์คุณมาริสาคุณประหยัดและคุณโชติพร้อมด้วยในใช้และเหมือนย้อนกลับมายังทุ่งพลายงามขณะที่สนอข้าพเจ้าพร้อมด้วยฝั่งอากรหยงแป้นและทุยเดินทางข้ามแม่น้ำปราณติดตามกวางตัวนั้นต่อไป หนองตะเพชรที่สนอนั่งเป็นหนองไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยจากสภาพที่เราพิจารณากันท่ามกลางแสงไฟฉายเมื่อคืนแต่ถึงกระนั้นในทันใดที่ฝั่งนั่งลงตรงรอยกระสุนตกดินมองเลือดและมองขนที่หยิบขึ้นมาพลิกไปพลิกมาอึดใจเดียวเขาก็ลุกขึ้นเสร็จ เหนือรักแร้ซ้ายนิดเดียวเขาบอกเลือดตกในไม่รอดหรอกครับ และก็จริงอย่างเขาว่า5 นาทีต่อมาภายหลังที่ก้มๆเงยๆวิ่งไปทางโน้นย้อนมาทางนี้ในที่สุดเขาก็พาเราไปถึงที่กวางตัวนั้นนอนแหงแก่อยู่ห่างจากปลายทางที่อากรหยงพาเราไปอีกไม่กี่ก้าว กระสุนหัวอ่อนของสนอเข้าเหนือรักแร้ซ้ายผ่านหัวใจไปนิดเดียวซี่โครงซี่ขวาหักไป2ซี่และเลือดตกใน เมื่อภารกิจการติดตามสิ้นสุดลงภาระใหม่ในการลำเลียงก็ตามติดมาทันทีเราส่งทุยให้ล่วงหน้าไปส่งข่าวให้ทางแคมป์ทราบและก็จัดการทำธุระกับกวางตัวนั้นต่อไปตามธรรมดาในภาวะและสถานะเช่นนั้นนอกจากการชำแหละเอาเครื่องในตับไตไส้พุงออกแล้วเราก็ควรจะแล่หนังแบ่งเนื้อออกทั้งสี่ขาแต่ความปรารถนาของสนอมีอยู่ว่าอยากจะให้หลายคนได้เห็นกวางทั้งตัวฉะนั้นอย่างกวางทั้งตัวพรานสี่คนจึงใช้ผูกเท้าสองคานสอดหามมา ทั้งนี้ฟังดูเผินๆก็อาจจะเป็นธรรมดาเหลือเกินแต่ถ้าท่านลองหลับตาคิดใหม่วาดภาพถึงกวางซึ่งใหญ่เท่าๆกับม้าไทยผสมน้ำหนัก 500-600 ปอนด์ขึ้นไปอยู่บนไหล่ของชายฉกรรจ์ขนาดต่างๆกัน4คนเดินหรือวิ่งแล้วแต่เขาจะนึกสนุกกันอยู่บนสันเขาที่เป็นตะปุ่มตะป่ำเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูงระยะทางร่วม10 กิโลเมตรท่านก็คงจะบอกได้ว่าทุกคนเห็นจะสนุกแทบตายเมื่อข้ามแม่น้ำปราณกลับมาถึงแล้วทุกคนได้รับแผลเป็นที่ระลึกไม่ณที่ใดก็ที่หนึ่งจากหนามไหนและหินซึ่งแหลมและคมตลอดทางแต่ทันใดที่เห็นแลนด์โรเวอร์จอดอยู่พร้อมด้วยคุณประสิทธิ์ซึ่งนั่งยิ้มแฉ่งและปิ๊บจิ๋วที่บรรจุลูกทุ่งมาแต่ข้ามแพวันออกเดินทางทุกคนก็หายเหนื่อยกลับสวนเสเฮฮากันได้อากรหยงคว้าปิ๊บนั้นดื่มอักๆในความกระหายจัดตีปีกแล้วก็โก่งคอแต่ร้องออกมากึ่งหมูกึ่งทาซานขันอาสาเข้ายกกวางตัวนั้นขึ้นใส่รถพ่วงโดยเพื่อนๆไม่ต้องให้ความช่วยเหลือเลย แต่เดิมมาความปรารถนาของพวกเราก็อยากได้อาหารครั้นได้กวางตัวนั้นมาเข้าจริงภาระก็เกิดขึ้นเพราะไม่สามารถจะเก็บเนื้อสดไว้ได้นานครึ่งวันนั้นทั้งวันจึงเป็นครึ่งวันที่ยุ่งและหนักใจสำหรับพวกพรานเพราะแล่เนื้อออกคลุกเกลือป่นตากแห้งแล้วเกิดกังวลที่เห็นเมฆฝนตั้งเขามาแต่ทิศตะวันตกเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวสว่างไหนจะแมลงวันคอยชายขังไหนจะกลิ่นซึ่งตุโตเป็นคราวเคราะห์ดีที่วันนั้นผ่านพ้นจากถูกฝนรบกวนมาได้ กำหนดวันกลับของเราใกล้เข้ามาทุกทีมีเวลาเหลือก็แต่รุ่งขึ้นเท่านั้น ทุกคนได้รับความอ่อนเพลียแต่ก็สำราญการติดตามสัตว์ใหญ่ใดๆไม่อยู่ในโครงการอีกต่อไปความตั้งใจจะตัดไม้ทำแพล่องปราณลงมาขึ้นปากทวารเพื่อชมความงามและชีวิตที่ผิดแปลกไปจากทางบกตลอดขึ้นล่องลำจระเข้ดูบ้างก็จำเป็นจะต้องระงับในขณะเดียวกันจะใช้วันนั้นทั้งวันนอนเขลงเพื่อรอรถจากเยื้อซึ่งกำหนดจะขึ้นมารับจากหัวหินก็น่ารำคาญฉะนั้นเองจึงเห็นชอบร่วมกันว่าจะลองไล่กวางเพื่อหาเนื้อสดติดตัวไปอีกสักตั้งแต่ทุ่งพลายงามทั้งทุ่งวันนั้นช่างปราศจากสัตว์เสียจริงๆอย่าว่าแต่กวางหรือแก้งแม้ไก่หรือกระจงสักตัวก็ไม่เคยโผล่ออกมาให้เราเห็นระหว่างการไล่ ละเมาะแล้วละเมาะเล่าเสียเวลาไปกว่าครึ่งวันยังไม่ทันที่แหล่งสุดท้ายจะจบลงดีเมฆที่ตั้งเขามืดมาแต่เช้าก็กลายเป็นฝนเทจักจักลงมาอย่างจริงจังต้องพากันกลับหลังหันโกยแนวสู่ที่พัก คืนนั้นทุกคนนอนหลับเป็นตายการเที่ยวทุ่งพลายงามของเราครั้งนี้ล้มเหลวในฐานะที่จะเรียกว่าล่าสัตว์ใหญ่แต่ในฐานะท่องเที่ยวเปลี่ยนชีวิตกลางแจ้ง ชมภูมิประเทศศึกษาชีวิตและพักผ่อนเราบรรลุความปรารถนาอย่างเกินความคาดหมาย แลนด์โรเวอร์พร้อมด้วยรถพ่วงและเชฟบูโรทั่งกำลังเด็ดคันนั้นพาเราออกเดินทางจากวังหินในวันรุ่งขึ้น ข้ามแม่น้ำปราณตอนสายกำลังจะผ่านท่าชะอมไปก็พอเจอเอาพรานเพื่อนเก่าของสนอเข้าอีกคณะหนึ่งคือเจ้าของร้านไวเซียและคุณแมนสหายผู้มาจากนครศรีธรรมราชโชคของเขาดีกว่าพวกเราเพราะปรากฏว่าปลงกองคาราวานลงพักได้ไม่ทันข้ามคืน ก็ว่าควางหนุ่มเขากำลังงามเข้าตัวหนึ่งแล้วขณะที่เราไปถึงเขากำลังแล่เนื้อและตัดหัวกลับไปที่แคมป์ท่าน้ำทิ้งซากไว้เป็นเหยื่อล่อเสือซึ่งปรากฏรอยอยู่เกลื่อนกลาด เราแวะเข้าไปเยี่ยมเยียนสักครู่ก็เดินทางต่อไปพร้อมด้วยเนื้อสดขาหนึ่งซึ่งคุณเสียมอบให้มาเป็นของขวัญ สหายพรานคณะนั้นเดินทางต่อไปจนถึงพรมแดนพม่าเขาได้กวางและหมีอีกหลายตัวถ่ายภาพยนตร์สีธรรมชาติไว้หลายฟิตแต่ก็จะไม่ได้สิ่งที่ปรารถนาคือเสือลายพาดกลอนขนาดงามสักตัวหนึ่งหรือสองตัว ชีวิตของการเที่ยวป่าเป็นเช่นนั้นเองท่านจะไปหวังอะไรให้แน่นอนไม่ได้ ครั้งหนึ่งอาจจะยิงสัตว์จนคนไม่ไหวแต่ครั้งต่อไปอาจจะไม่เจออะไรควรค่าแก่การยิงจนนิดเดียว การเที่ยวป่าสำหรับข้าพเจ้าหมายถึงการแสวงหาความสุขจากธรรมชาติมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว การล่าสัตว์เป็นผลพลอยได้และการศึกษาชีวิตเป็นแต่ความจัดเจนที่มาถึงโดยไม่รู้ตัว